สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับผมเพื่อนๆพี่น้องในช่องทาง YouTube ทุกท่านนะครับ คลิปนี้มาพบกับแนวทางนะครับน้องลาวสามัคคีลาวสามัคคี vip แล้วก็ลาว vip นะครับสามลาวก่อนรอบดึกนะครับพี่ๆงวดประจำวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับเนาะหายใจยังไม่ทั่วท้องเลยนะครับพี่ๆลงรถแล้วก็รีบวิ่งนะครับรีบวิ่งมาลงแนวทางให้พี่ๆสมาชิกนะครับพอดีว่าเลิกงานแล้วคราวนี้รถติดนะครับผม สำหรับพี่ๆสมาชิกนะครับเพื่อนใหม่นะครับที่เพิ่งเข้ามาท่านใดที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับท่านใดสนใจไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับเข้ามาทักทายสอบถามแอดมินได้นะครับเนาะหรือว่าท่านใดอยากสนใจอยากเข้ากลุ่มแนวทางฟรีนะครับก็บอกได้นะครับพี่ๆเพราะว่าวันนี้ก็ในกลุ่มก็หลากหลายแนวทางนะครับที่ปังๆกันเนาะนะครับผม เมื่อวานนี้ของเรามาสองหลุดหนึ่งนะครับเนาะ ลาวสามัคคีให้ไปกับสองผลที่ออกหนึ่ง เจ็ด ห้า เก้า หนึ่งอันนี้หลุดไปนะครับ เน้นเน้นสองเก้ากับแปดเก้าเนาะเข้ามาเก้าหนึ่งลาวสามัคคี vip ให้หนึ่งกับเจ็ดผลที่ออกแปด สี่ เจ็ด หก แปดนะครับเน้นเจ็ด แปดมาหก แปดแต้มเดียวนะครับพี่เนาะ ของเราสี่ เจ็ดไม่มีใครรูดที่เจ็ดเข้าไปที่สี่ เจ็ด ลาว vip ให้ศูนย์กับหกผลที่ออกห้า เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ห้า หกไม่มาแต่ว่าท่านใดเอาศูนย์ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ศูนย์เน้นๆนะครับผมเนาะก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกท่านใดที่มีโชคด้วยนะครับเมื่อคืนนี้ ส่วนแนวทางค่ำคืนนี้นะครับขอให้เฮงๆปังๆทุกท่านนะครับวันที่ยี่สิบเก้านะครับผมเนาะ วันที่ยี่สิบเก้า เดี๋ยวจบคลิปนี้ผมจะลงแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับเนาะวันที่สามสิบนะครับท่านใดที่รอติดตามเนาะเดี๋ยวจะลงให้นะครับ ลาวสามัคคีให้ไปที่ศูนย์กับสี่ รูดไปที่เลขศูนย์นะครับ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เก้านะครับ สี่ หนึ่ง สี่ เจ็ด สี่ เก้า สามตัวสี่ ศูนย์ เจ็ดนะครับผม ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เก้า สี่ หนึ่งนะครับตัวเน้น ส่วนลาวสามัคคี vip ให้ไปที่เลขสองกับเลขหกนะครับสายรูดนะครับให้ไปที่เลขสอง สอง สี่ สอง หก สอง แปด หก สี่ หก เจ็ด หก แปด สามตัวหก สอง สี่นะครับ ส่วนลาว vip นะครับผมลาว vip ผมให้ไปที่เลข ห้า กับเลข เก้า นะครับ สายรูดนะครับให้ไปที่ เลข ห้า นะครับ ห้าศูนย์ ห้าเจ็ด ห้าเก้า เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าเจ็ด สามตัว เก้าห้าศูนย์ นะครับ แนวทางก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับลาวสามัคคีแล้วก็ลาวสามัคคี vip แล้วก็ลาว vip นะครับวันนี้ก็ขอให้ท่านใดที่เข้ามาติดตามนะครับเนาะเฮงๆปังๆทุกท่านนะครับก่อนออกไปฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับผมคลิปนี้กราบสวัสดีครับ